กราบสบายดีทุกคน วันนี้ก็มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง กับข้าวเราก็มี ปลาทอด ทอดปลาแล้วก็ แจ่วบักเด่นแจ่วบ้านเรานั่นแหละแจ่วบ้านๆ แจ่วพริกป่น มะม่วงสุก เขือต้นหอมมาเด้อกินนำกันพี่น้อง วันนี้ น้องฟ้าก็ยังบ่มา งานยังบ่แล้ว กินก่อน ชีวิตแรงงานก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย น้องก็บ่กินมื้อนี้ นางว่านั่งอิ่ม แบบ ข้าวเหนียว ปลา
ทำงานกัน
มาเด้อกินนำกันพี่น้อง กินผู้เดียวบ่แซ่บปานใด กินฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย กินแจ่วแล้วก็เลย อาหารบ้านนอก เอา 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 แมวก็อยาก พ่อแมวพี่น้องเอ้ย อุ๊ย ยังนะลูก เอา เอา อาหารเม็ดก็บ่ยอมกิน มะเขืออ่อนๆ มะม่วงสุก แซ่บกินกับข้าว แจ่วตำหลายหลายพี่น้อง ยังไปจำได้มือ งานมันทันได้แล้วนะเฮาก็ได้ มานั่งกินข้าวเซย <laughs> พี่น้อง กินก่อน งานมันต้องเดินด้วยท้อง กินผู้เดียวเขาสิเบิดเป็นติ๊บเลย บ่แซ่บปานใด <laughs> มีหมู่เว้า เกือบเบิดพี่น้อง หลังจากนี้แม่น้องอินเตอร์ก็สิขอปิดคลิปส่ำนี้เนาะพี่น้อง กินข้าวแล้วก็สิไปเฮ็ดงานต่อ ถูบ้าน ชีวิตสายแรงงานเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง <laughs> ต่างบ้านต่างเมือง หาเงิน ส่งลูก ส่งพ่อส่งแม่ พอได้ซื้อบักพริกแป้งนัว ถ้าบ่มาอยู่บ้านก็จักสิเฮ็ดอิสังเนาะ ก็ฝากช่องแม่น้องอินเตอร์นี่เด้อพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่น้องอินเตอร์เด้อพี่น้อง แม่น้องอินเตอร์ก็ไปก่อนเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย สบายดี